สวัสดีครับ พบพ้อกับผมคือเก่าเนาะครับเนาะ เชฐคนทำมาหากินครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ช่วงบ่ายมาก็ได้ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งแก้ส่วงคือเก่า วันหยุดหาแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย โอ้ ลมเย็น ลมเย็นแฮงครับ กับทอดเนื้อพี่น้อง โอ้ ผักกับกะหล่ำพี่น้อง มีอะไร <coughs> กะหล่ำ บ่ายๆ มาหิวข้าวพี่น้อง ทอดเนื้อครับ ทอดสมุนไพรพี่น้อง สมุนไพรทอดใส่กับเนื้อ จั่งแซ่บ โอ้ย นั่งก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับ ผู้ใดได้หยัง ใส่ข้าวงายเนาะพี่น้อง โอ้ย ข้าวสวยเนาะ ข้าวบ่ายล่ะ ตอนนี้มันก็บ่าย 3 โมงกว่าพี่น้อง ชัวร์แล้ว ทอดเนื้อ วันหยุดนี่มีแต่แนวกินพี่น้อง หาแต่แนวกินอย่างเดียว จักเฮ็ดหยัง ตื่นขึ้นมาก็กินข้าว กินแล้วก็นอน หยุด 3 มื้อ โอ้ย กินเป็นกินพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่ง ถาดบักใหญ่ กินแนวเผ็ดๆพี่น้อง มันจั่งซื่น โอ้ย บ้านอยู่ใกล้ทางพี่น้องเอ้ย มีแต่เสียงรถแล่นรถไปแล่นมา อยากไล่เสียงรถแล่นไปแล่นมาอยู่เบิดมื้อ สูตรนี้ผู้ใดเคยเฮ็ด เฮ็ดเด้อพี่น้อง ทอดเนื้อหรือว่าทอดหมู ใส่สมุนไพร แซ่บพี่น้อง รสชาติกลมกล่อม สมุนไพรเรามาทอดมาหมัก บ่ได้หมักพี่น้อง ทอด ทอดกรอบๆ ทอดแล้วก็มาใส่กับหมูทอด หรือบ่เนื้อทอด แต่เนื้อหมูหรือเนื้อก็ต้องหมักก่อนพี่น้อง ส่วนสมุนไพรเราทอดทีหลัง ทอดกรอบๆทีหลัง ข้าวบ่ต้องกลับ กินแต่กับ เนี่ยพี่น้องเอ้ย อีสาน เมนูคนอีสานก็มีทางเดียว อย่างเดียวคือตำบักหุ่ง หรือว่าตำซั่วพี่น้อง นี่แหละเมนูหลักของคนอีสานบ้านเรา ส่ำนี้ล่ะ พอดีเนื้อ ซื้อมาเมื่อวาน กินบ่เบิด แช่ตู้ไว้ มาหมักทอดกินพี่น้อง ทอดกรอบๆก็แซ่บเด้ เนื้อก็ได้ <coughs> มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดได้หยังกินแลงเนาะครับ หรือได้หยังกินงายเนาะครับ อาหารบ่าย อาหารบ่าย ช่วงบ่ายพี่น้อง มื้อนี้หยุด วานนี้ก็หยุด วานไปออกหาล่าปลาพี่น้องบ่ได้ แต่ว่าก็ได้บรรยากาศไปหาล่าปลา หรือว่าไปจอบปลาพี่น้อง อยู่อ่างบ้านประชันเนาะ บ้านนี้ก็ได้ ยิงปลา แต่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ปลามัน น้ำมันลมมันแฮงโพดพี่น้อง ลมแฮงแล้วครับ ปลามันบ่นิ่ง ปลามันขึ้นมาปุ๊บมันก็ไปพี่น้อง ยิงพลาด ยิงพลาดสองสามเทื่อ โอ้ เผ็ดพี่น้อง เผ็ดโยนแซ่บ รถแล่นเบิดมื้อพี่น้อง โอ้ ช่วงซื่น ก็ขอบคุณ FC ครับเด้อ เด้อพี่น้อง คนใดที่เข้ามารับชม เข้ามารับชม เข้ามาเบิ่งมาติดตามกันครับ ขอบคุณหลายครับ จุดหมายเดียวกันก็คือ สู้ไปนำกันพี่น้อง ผ่านไปนำกัน ถ้าอยากมีรายได้เป็นของเจ้าของเนาะครับเนาะ พยายาม พยายามลงคลิปหลายๆ จะติดเสียงเพลง สำหรับผม ผมก็รอเวลากันไปเนาะ เฮ็ดคลิปไปเรื่อย บ่มีหยังสู้เฮาขยันลงคลิปดอกพี่น้อง ขยันลง ลงดู๋แฮ่งดี ลงต่อเนื่อง คือจั่งเฮาไปเบิ่งคลิปเขาเจ้านี่พี่น้อง คลิปที่เฮาติดตามเขาเจ้า เฮาเบิ่งเขาเจ้าซุมื้อซุมื้อ มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังน้อ มื้อนี้เพิ่นสิไปไสน้อ คันบ่ได้เบิ่งมื้อหนึ่งมันก็คือจั่งแบบว่า เป็นจั่งใดบุ มันต้องเบิ่งซุมื้อ ติดตามซุมื้อพี่น้อง จั่งฮู้เนาะว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังน้อ เพิ่นสิพาไปเฮ็ดหยังน้อ แม่นบ่พี่น้อง ก็ติดตามกันไปครับ ติดตามกันไป ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ กดให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับ แซ่บพี่น้อง ทอดเนื้อสมุนไพรครับ ตำซั่วข้าวปุ้น ถือว่าแซ่บพี่น้อง อาหารแก้เผ็ดเว้ย <laughs> อาหารแก้ส่วง แก้วินแดดเพิ่นว่า คนอีสาน อาหารอีสาน มีส่ำนี้พี่น้อง ฝากติดตามนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะพี่น้องเนาะ จั่งใดผมก็ไอ้เชฐคนทำมาหากินนี่ล่ะ ซอยเหลือทุกคนพี่น้องเนาะ ต่างคนต่างให้กำลังใจกันนะพี่น้อง สู้ไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สวัสดีครับพี่น้อง อยู่นำกันนะพี่น้องเด้อ